หลังทำการรักษาต่อมลูกหมากโตด้วยไอน้ำจะรู้สึกอย่างไร ปวดปัสสาวะตลอดเวลาในช่วง 1-2 วันแรก หลังจากนั้นอาการจะดีขึ้น อาจจะพบปัสสาวะปนเลือด หรือมีเศษเนื้อตายออกมาตามสายสวนปัสสาวะได้ ควรดูแลตัวเองอย่างไร เช็ดทำความสะอาดสายให้เช็ดไปในทิศทางเดียวกัน คือในไปนอก เพื่อป้องกันเชื้อโรค สังเกตไม่ให้สายพับงอ ยึดปลายสายให้อยู่กับที่ แนะนำที่โคนขาด้านนอกใต้กางเกง เพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน ระบายน้ำปัสสาวะเมื่อถุงใกล้เต็ม ทานน้ำบ่อยๆ เพื่อไม่ให้เป็นตะกอน สามารถอาบน้ำได้ตามปกติ งดการออกกำลังกาย แต่สามารถเดินและทำกิจวัตรประจำวันได้ แต่งตัวอย่างไร ไม่ใส่กางเกงใน แนะนำกางเกงแบบ3ส่วน ปรึกษาแพทย์เรื่องขนาดถุงปัสสาวะให้เล็กลง เมื่อมีความจำเป็นต้องทำกิจกรรมนอกบ้าน พบแพทย์ทันทีเมื่อ เลือดออกมากผิดปกติ มีข้อบ่งชี้ของการติดเชื้อ มีไข้ ปัสสาวะขุ่น มีกลิ่น มีปัสสาวะรั่วซึม เนื่องจากสายหลุดหรือรั่ว มีอาการปัสสาวะไม่ออกทางสาย และปวดท้องมาก เป็นการบ่งบอกว่าอาจมีสายอุดตัน หลังถอดสายสวนปัสสาวะรู้สึกอย่างไร หลังถอดสายคุณจะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ อาจมีอาการปัสสาวะแสบขัด หรือปัสสาวะลำบากบ้าง แต่อาการจะดีขึ้นภายใน 2-4 สัปดาห์ ควรดูแลตัวเองอย่างไรหลังถอดสายสวนปัสสาวะ ทานน้ำให้น้อยลงเพื่อลดการกระตุ้นความอยากในการปัสสาวะ งดชา กาแฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นระยะเวลา 3 วัน ทานแอนไทไบโอติกตามคำแนะนำของแพทย์ ทานยาต่อมลูกหมากต่อเนื่องตามคำแนะนำของแพทย์ และให้มาพบแพทย์ตามนัด ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่